โฮโฮโฮ Merry Christmas <laughs> ยังไม่ถึง สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BerBilly นะคะ กับเกม Sky Children of the Light นะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ มากับอีเวนต์พิเศษของเกม Sky นั่นก็คือ Day of Feast นั่นเอง ช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองได้มาถึงแล้วนะคะ เป็นอีเวนท์ที่ต้อนรับวันคริสต์มาสแล้วก็วันปีใหม่ที่กำลังจะถึงนี้นะคะดูจากบรรยากาศของหน้าบ้านนะคะ ก็เปลี่ยนไปเลย เพราะว่ามีหิมะตกลงมารวมถึงหิมะที่หล่นลงมาเนี่ยก็สามารถกลายเป็นแสงเทียนนะคะ ให้เรานั้นได้ฟาร์มกัน พูดง่ายๆว่าก็คืออยู่หน้าบ้านอยู่หน้า home ก็สามารถฟาร์มเทียนได้แล้วนะคะ คือแบบมันดีมากๆเลยนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ เรายังจะมีใครเนี่ยนั่นก็คือคุณยายนั่นเองนะคะ คุณยายก็ออกมาต้อนรับที่หน้า home เลยนะ ซึ่งคุณยายเนี่ยก็มาพร้อมกับของขายน่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคุณยายจะเอาอะไรมาขายบ้าง หุยหนาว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 จังเลยมายืนขายของ <laughs> ก็คุณยายนะคะก็จะมี spell ต้องต้องแลก spell ก่อนนะคะ ก็จะมีเป็นหมวกไหมพรมนะคะ ผ้าพันคอ ชีทเพลงนะคะ แล้วก็เบาะนั่งราคาก็ตามที่เห็นนี้เลยนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่า เอ้ยชอบหมวกไหมพรมนะคะ ชอบผ้าพันคอนะคะ ก็สามารถแลกซื้อได้จากคุณยายเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่า เอ้ยยังไม่แน่ใจว่าอยากได้ของชิ้นนี้ดีหรือเปล่านะคะ ก็มาแลก spell ตรงนี้ได้ก่อนนะคะ นี่รับตรงนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> ตรงนี้หรือเปล่า อ้าวไม่ใช่อีกนะคะ ตรงหมวดลูกบอลหลากสีตรงนี้นะคะ ก็จะมี spell ให้เราเนี่ยแลกเอาไปทดลองใช้ฟรีก่อนนะ ไม่ว่าจะเป็นหมวกไหมพรมผ้า ผ้าพันคอนะคะ ปีกนะคะ snowball รวมถึงกิ๊บติดผมด้วยนะ เพื่อนๆก็ลองแลกฟรีตรงนี้นะคะ เอาไปทดลองใช้ก่อนนะคะโอเค ตอนนี้เราก็ไปเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้ว เรียกว่าเปลี่ยน เรียกว่าใช้ spell เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นยังไงล่ะ ก็จะมีความสีแดงตัดกับสีขาวครีมนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่งปีกเนี่ยก็จะมีความเป็นสีขาว แล้วก็ตัดขอบสีทอง นี้ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ เราก็แวะมาบินให้เพื่อนๆชมนะคะ คือปีกมันเท่มากๆ แล้วก็ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยถูกใจปีกอันนี้อยากซื้อบ้างทำยังไงมันขายที่ไหนนะคะ ก็วิธีการซื้อก็ไม่ยากเลยนะคะ เพียงที่เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ กดไปที่มุมขวาบนของหน้าจอนะคะ มุมขวาบนหน้าจอแล้วก็เลือกเป็นตะกร้ารถเข็นนะคะ ราคาก็จะตามนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่ Snow Glow นะคะ ก็ สามร้อยสี่สิบเก้า ปีก็ สามร้อยสี่สิบเก้า บาท แล้วก็กิฟต์ติดผมนะคะ จะอยู่ที่ หกสิบเก้า บาทด้วยกันนะคะ ถ้าเรารู้สึกแบบถูกใจใช่เลยก็จัดเลยนะคะทุกคน โอเคนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีในส่วนของบ้านน้ำแข็งของคุณยายนะคะ ตอนนี้ยังไม่เปิดให้เข้านะคะ จะเปิดให้เข้าวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ก็คือหลังคริสต์มาสนะคะ จะสามารถเข้าไปนั่งเล่นได้นะ โอเคค่ะทุกคน นอกจากหน้าบ้านนะคะ จะเต็มไปด้วยหิมะที่หล่นลงมาแล้ว ในออฟฟิศนะคะ ก็ยังตกแต่งไปด้วยธีมคริสต์มาสนะคะ ซึ่งเราสามารถเข้าไปวิ่งเล่นได้ด้วยนะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะตกแต่งออกมาเป็นยังไง เพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นปีแรกของเราเหมือนกันนะคะ ที่ได้ร่วมอีเวนต์นี้ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมาหาพี่ เอ็น พี ซี คนนี้เลย ให้เขาพาเราเข้าไปนะคะ Let's go อุ๊ย เธอขอจับมือเราเหรอ เธอคิดอะไรหรือเปล่า ไม่ใช่ <laughs> แค่จะพาเข้ามาข้างในน่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย แล้วก็บินเข้ามาตรงประตูนี้ได้เลยนะคะ นี่ โอ้โห เดฟเปิดมาวันแรกก็คือไม่จ่ายค่าไฟแล้ว <laughs> เข้ามาข้างในนะคะ เราก็จะเจอกับเตาผิงนะคะ ที่แขวนถุงเท้าแบบนี้ แล้วก็ตกแต่งไปด้วยต้นคริสต์มาสสีแดงนะ แล้วก็มีพวงหรีดที่ตกแต่งตามข้างทางด้วยนะคะ หุยมีกล่องของขวัญด้วยอ่ะ น่ารักสุดๆไปเลย อันนี้ตอนนี้ก็คือเปิดไฟแล้วนะคะ ขอบคุณ <laughs> ข้างในก็จะตกแต่งไปด้วยแสงเทียนนะคะ สีทองแบบนี้ เฮ้ย เรามาไม่ทันน่ะ เดี๋ยวเราตัดไปอีกช็อตหนึ่งแล้วกันนะคะ โอเค เราอยากให้ทุกคนเห็นช็อตนี้ คือก่อนที่มันจะเป็นแสงเทียนนะคะ มันเป็นกล่องของขวัญแบบนี้ก่อนนะ แล้วเราก็ใช้ เอ่อ ไฟจุดแบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะมี cutscene น่ารักน่ารักแบบนี้ให้เราได้ชมด้วย นี่ เราก็สามารถนะคะ นี่ จุดไฟให้ครบแบบนี้ แล้วก็นั่งเล่นนั่งคุยกับเพื่อนๆตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครมีตี้หรือแบบมี family ของตัวเองนะคะ มีเพื่อนๆครบแปดคนเนี่ยก็มานั่งเล่นหรือว่าฉลองคริสต์มาสที่นี่ได้นะคะ เราว่ามันน่ารักสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่แบบว่าเหมาะมากๆเลยนะ ในส่วนของออฟฟิศด้านในนะคะ ก็จะตกแต่งเป็นธีมคริสต์มาสแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาวิ่งเล่นได้เลย เดี๋ยวเราจะออกไปดูในส่วนของดาดฟ้ากันบ้างนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ก็บินขึ้นมาด้านบนได้เลยนะคะ โห สวยมากๆเลย เหมือนกับหนัง high school เลยนะคะ ที่แบบมีวันคริสต์มาสแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเจอกับน้อง snowman ตรงนี้ โห ตุ๊กตาหิมะน่ารักมากๆ ชอบมากๆเลยอ่ะ คืออยากเห็นของจริงบ้างจัง เราสามารถที่จะแลก spell นะคะ กับน้องตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีเป็นชุดโต๊ะนะคะ ปีกคริสต์มาสนะคะ มีเอ่อเป็นเรียกว่าเขากวาง แล้วก็จะมีหมวกของซานตาคลอสนะคะ ก็สามารถแลก spell แล้วก็เอาไปทดลองใส่ก่อนนะ ถ้าเรารู้สึกแบบเฮ้ยชอบอะก็สามารถไปแลกกับ ไปแลกนะ ไม่ใช่ไปแลก ไปซื้อนะคะ ไปซื้อแบบซื้อจริงๆนะคะ กับพี่ เอ็น พี ซี คนนี้ได้เลยนะคะ พี่ชายเขากวาง ราคาก็โอ้โหซีซาร์ดมาก คือมันก็แรงอยู่นะ <laughs> แต่ถ้าใครถูกใจใช่เลยนะคะ ก็ซื้อไว้เหอะนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังจะมีเบาะนั่งรองก้นนะคะ ไม่ใช่เบาะนั่งรองก้นนะคะ ที่นั่งสำหรับเอาไว้ชิดแชทกับเพื่อนๆได้เลยนะคะ โห ต้นไม้นะคะ ก็ตกแต่งไปด้วยดวงไฟนะคะ หลอดไฟกลมๆแบบนี้สวยมากๆ ฮัลโหลเพื่อน สวัสดี นี่คือแนนโน ไม่ใช่ <laughs> นะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีในส่วนของบ่อน้ำเล็กๆนะคะ เอาไว้ลอยกระทงกันตรงนี้ด้วยนะคะ ลอยข้อความ <laughs> ลอยข้อความน่ารักน่ารักนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เอ็น พี ซี ตัวที่สองนะคะ พี่เขากวางปีกแดงคนนี้นะคะ ก็จะเป็นสายฟรีเนาะ ถ้าใครอยากได้ปีกซานตาคลอสสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็ชุดโต๊ะสำหรับวันคริสต์มาสนะคะ ก็แลกได้เลยนะคะ โอเค เรามาดูในบริเวณรอบๆนะคะ ก็จะมีม้านั่งแบบนี้ รวมถึงด้านหลังก็จะเป็นลานน้ำแข็งนะคะ ให้เราเนี่ย เอ่อ วิ่งเล่นแบบนี้นั่นเอง สวยมากๆเลยอะ ว้าว โอเคค่ะทุกคน สำหรับอีเวนต์นี้นะคะ ก็จะมีไปจนถึงวันที่ สิบ มกราคมเลยนะคะ เพื่อนๆไม่รู้จะไปฉลองคริสต์มาสที่ไหน หรือจะไม่รู้จะไปเที่ยวปีใหม่ที่ไหนนะคะ ก็สามารถเข้า Sky นะคะ แล้วก็มาร่วมฉลองกันในอีเวนต์นี้ได้นะ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ก็ Merry Christmas แล้วก็ and Happy New Year ทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ